ไม่ยอมหรอกขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้ เนี่ยเขาอะให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไงเราอะทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไงเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เลยแบบทวงเขามาแต่แรกจนแบบผัดผ่อนจนมาบอกว่าให้มีลูกอีกถึงจะให้ทองผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยก็ทวงไม่เยอะหรอกก็หนึ่งถึงสิบบาทก็แล้วก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่าช่วงที่ถามอะทองยังไม่แพงขนาดนี้ครับ <laughs> เรื่องมีน้องจริงๆตอนนี้ผมก็คุยกับทางทางโฟมแหละว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น period ของการแบบการท่องเที่ยว เพราะว่าเราเพิ่งปิดนู่นปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เราจะแบบว่าค่อยๆไปทริปต่างๆให้แบบว่าให้หนำใจแล้วเราก็จะมาแบบค่อยค่อยจริงจังอีกรอบหนึ่งระหว่างเที่ยวนี่แหละเหรอครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากฝากเชียร์อะไรเงี้ยถ้าถ้ามีเมื่อไหร่นะครับก็ก็ก็รบกวนฝากฝากไปถาม พี่เกตให้ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหมครับเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าตอนนี้ครับผมแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูไม่ไม่แน่นะครับบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบค่อนข้างเยอะเลยละสาวสาวเสิร์ฟเขาเหรอครับไม่รู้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 เลยครับ ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ครับจริงๆก็แล้วแต่เขาอะไรครับเพราะว่าพี่เกรทเขาก็เอ่อ ในทุกวันน่ะเขาก็มีความสุขอยู่แล้ว มีความสุขมากในทุกๆวันครับคนนี้เราก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยคุยกันตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีนัดแบบแก๊งคนดีเรานี่แหละแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวไปบ้านไปไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยครับพี่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วครับก็รู้บ้างแต่ว่าพี่บอยก็ไม่ได้ไม่ได้เล่า detail อะไรที่แบบลึกซึ้งอะไรเงี้ยครับเราก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันเสมออยู่แล้วครับ เอ่อ เพราะบทครับคือคือจริงๆแล้วอะผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้หนังหนังผีเอาจริงๆแล้วกันคือผมมากลัวแล้วผมก็ไม่ค่อยได้กล้าดูหนังผีเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ใช่ครับคือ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 กลัวหนังผีอยู่แหละแบบกลัว jump scare กลัวแบบตกใจตัวกลัวแว่อะไรเงี้ยแล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดูอะครับแต่ว่าพอมีเรื่องนี้ติดต่อมาคือมันน่าสนใจตรงที่ว่า นอกจากความสยองขวัญของเรื่องเรื่องนี้แล้วอะผมว่ามันมีเรื่องของแบบ ความเชื่อที่ค่อนข้างแบบแตกต่างกันแล้วผมก็รับบทมาเป็นบาทหลวงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดูดูแบบ ดูคงมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ทำบทบาทอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบเออก็เลยรับรับเล่นครับน่าสนใจ
ในเรื่องของกายภาพได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ในลุคในอะไรก็ไม่ได้มีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากครับแต่ว่าสส่วนใหญ่แล้วจะไปทำการบ้านหนักในเรื่องของบทบาทของการเป็นคุณพ่อหรือว่าบทบาทการเป็นบาทหลวงมากกว่าครับเพราะว่าคือ พอมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง sensitive เงี้ยครับเราก็กับทีมงานน่ะก็ต้องพยายาม เอ่อไปปรึกษาหา consult ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อคุณพ่อตัวจริงที่แบบว่าคอยคอยแนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างสมมุติว่าเอ่อการเป็นบาทหลวงที่จะมาปราบปีศาจได้หรือว่าปราบสิ่งชั่วร้ายได้เนี่ยคือไม่ใช่บาทหลวงใครก็ทำได้แต่ว่าต้องมี ต้องต้องมีการยอมรับแล้วก็มีเรียกว่ามีการแต่งตั้งตำตำแหน่งขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะรับรับอ่าบทบาทนี้ในการทำพิธีกรรมนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเรียกว่าเราก็พยายามแบบทำการบ้านเยอะมากในในเรื่องเรื่องนี้ครับ
ไม่ได้มีการเข้าไปรับ จริงใจแล้วคือไปเรียนรู้
ใช่ ๆ ใช่ครับ
ของคนที่รัก
ใช่ ๆ ครับ คือเราไปเรียนรู้แล้วก็แบบไปขอความรู้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อ เพื่อมาทำการบ้านต่อ
แต่ว่าคนคนดูหนังก็จะติดจากบาทหลวงที่ภาพอย่างนี้จากหนังฝรั่งเยอะมากเลย
อาใช่
อ่ะความแตกต่างไม่รู้เจมส์เคยดูไหมคะ
เคย เคยดู เคยดูครับเพราะว่า
ความแตกต่างของเรากับแตกต่างที่คนดูแบบ perception
คือจริง ๆ อย่างสมมุติว่า เอ่อ บาท บาทหลวงปราบผีของ ของ ของฝรั่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบ อาทิเช่น Constantine อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่แบบเล่นกันแบบโหด ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคืออย่าง อย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น แต่ว่าถามว่ามีแอกชันไหม ก็ยังคงมี มีแอกชันอยู่ มีอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความ ความเชื่อใน ใน ในพระเจ้า หรือว่าความเชื่อในตัวของเราเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการต่อ ต่อสู้กันในระหว่างของแบบความคิดความศรัทธา อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นในแนวนั้นมากกว่า
เราเป็นคนกลัวผีแล้วเราต้องทำใจกับการไปอยู่ในกองถ่ายยังไงบ้าง
ใช่แล้วมีคุยว่าแบบแล้วพอหนังผีน่ะ
<chuckles> คือจริง ๆ แล้วตอนแรกก็จินตนาการไม่ออก แต่ว่าพอ พอไปแล้วก็ แต่ว่าคือก็โอเคแหละ เพราะว่าใน ในกองในทีมงานมันก็ คนก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีแค่บางจังหวะที่แบบว่าคนเก็บของแล้วย้ายของ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรา แล้วเรายังนั่งอยู่ห้องเดิม อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบ หลอน ๆ บ้างนิดหน่อย
ว่าหนังฉายจริงเรากล้าดูจริงเหรออย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าเอาจริงเพราะว่ามันต้องเขาตัดต่อมันจะน่ากลัวกว่าเดิม
คืออย่างที่แบบวันนี้ผมเพิ่งเห็นตัว ตัวยาว ตัว ตัวอย่าง ตัวอย่างตัวยาวอะนะครับ ก็ ก็ ก็น่ากลัวอยู่
กลัวกลัวเองซะงั้น
<chuckles> ครับ ก็แต่ยังไงผมก็ต้องไปงานรอบกาลาอยู่แล้วแหละ แล้วก็ได้ไปนั่งดู อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้ดูกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อย ค่อยเอามาเล่าให้ฟัง
ติดตาม
ใช่ ๆ ส่วนใหญ่ปิดตา แต่ว่า แต่ว่าไม่แน่ ไม่แน่ เพราะว่าบางทีมัน บาง บาง บางอย่างมันอาจจะทำให้แบบมันสนุกมากจนแบบ จน จนเราอยากติดตาม ถึงกลัวเราก็ยอม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้อง ต้องลองดูในเรื่องนี้
ในการไปถ่ายทำท่าแรกเราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานใช่ไหม
ใช่ ๆ ครับ เพราะว่าเรา เรามาจาก เรามาจากกรุงเทพ แล้วเราก็ถูกแบบส่งมอบงานมาจากกรุงเทพเพื่อ เพื่อให้มาที่ท่าแร่ ก็พูดภาษากลาง
ก็ฝากติดตามเนาะถือว่าเป็น challenge ใน
ครับ
ในชีวิตการทำงานของเรา
ใช่ ก็เรียกว่าเป็น เป็นงานที่เรียกว่า ท้าทายมากครับผม ใน ในอาชีพการทำงานที่แบบได้มีโอกาสทำมาจนนี้รู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างฉีกมาก ๆ แล้วก็ห่างไกลจากแบบตัวเองมาก ๆ อะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนลอง ลองติดตามดูกับภาพยนตร์ท่าแร่ เจ็ด สิงหาคมครับ
เกลียดแซว
พี่เกรทแซว
ครับ
เรื่องการอ่าเขารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราอ่ะมีก่อนแล้วค่อยไปขอเขาเขาท้าเราอย่างนี้เลยค่ะพี่เจมส์พี่เจมส์ยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมหรอก ขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้
อ้าว
เนี่ย
จริงเหรอทองทอง
เขาอะให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไง
อ่า
เราอะทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไง เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เลยแบบทวงเขามาแต่แรกจนแบบ เนี่ย จนผัดผ่อนจนมาบอกว่าให้มีลูกอีก ถึงจะให้ทอง ผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย
เราทวงทองทวงเยอะไหม พี่เจมส์ตอนที่แต่งงาน
ก็ทวงไม่เยอะหรอกก็ หนึ่งถึงสิบ บาทก็แล้วก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่า
อ๋อเรามี limit เรามี range ใช่
มี range ให้ครับแต่แต่ช่วงนี้ทองมันแพงไปนิดนึงแต่ว่าช่วงที่ถามอะทองยังไม่แพงขนาดนี้ครับ <laughs>
อ๋อ
เรื่องมีน้องก็เลยว่า
เรื่องมีน้องจริงๆตอนนี้ผมก็คุยกับทางทางโฟมแหละว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น period ของการแบบการท่องเที่ยวเพราะว่าเราเพิ่งปิดนู่นปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เราจะแบบว่าค่อยๆไปทริปต่างๆให้แบบว่าให้หนำใจแล้วเราก็จะมาแบบค่อยค่อยจริงจังอีกรอบหนึ่ง
ระหว่างระหว่างเที่ยวนี่แหละที่ว่า
ระหว่างเที่ยวนี่แหละเหรอครับ
ใช่
คือจริงๆ
จังหวัด
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากฝากเชียร์อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าคือหลักๆผมผมตั้งใจว่าอยากอยากอยากจะเดินทางก่อนเพราะว่ากลัวกลัวว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางลำบากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้พี่เกดก็ยิ้มออกเลยสิคะเขาไม่ได้จ่ายทองให้ใครแล้วแน่ๆตอนนี้
ใช่ก็เดี๋ยวแต่ว่าถ้าถ้ามีเมื่อไหร่นะครับก็ก็ก็รบกวนฝากฝากไปถาม
อืม
พี่เกตให้ด้วยนะครับ
เออเขาบ่นนะว่าอ่าเวลามีข่าวดีจะต้องนึกถึงพี่เกดตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาบ่นนะเขาบ่น
เอาเขาบ่นนะครับ
เขาบ่นอย่างนี้เลย
เวลาใครมีข่าวดีต้องนึกถึงพี่เกต
เออ
ก็พี่เกตเขาดูล่ำซำไงดูแบบช่วงนี้ออร่าเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช
เออ อะไรอย่างเงี้ย่
จะเมาอะไรคะแบบสาวเสิร์ฟหรอ
สาวสาวเสิร์ฟเขาอะเหรอครับไม่รู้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 เลยครับ
มีพิรุธน่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาในในการให้ของแต่ละครั้งเขาคือการลงทุนในระยะยาวถ้าเขามีข่าวดีเมื่อไหร่เขาก็จะได้กำไรอันนี้มองยังไงบ้าง
อ่าก็จริงๆก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ <laughs> เพราะว่าคือจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับคือถ้าเกิดว่าเอาตามหลักจริงๆถ้าเกิดว่าใครให้อะไรมาเราก็ต้องให้คืนเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าณณโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งมูลค่ามันจะค่อนข้างสูงไปเรื่อย
แล้วคิดว่าเขาจะได้กำไรตอนไหนคะเพราะว่าเขาให้ไปเยอะแต่ว่าเขายังไม่มีข่าวดีกับเขาเลย
ๆไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหมครับหมายถึงว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าตอนนี้ครับผมแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูถ้าคือเราไม่อาจล่วงรู้อนาคตได้ครับไม่งั้นไม่ไม่แน่นะครับบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
เอาเราไป
เอาเขาจะแต่งงานเหรอคะ
อุ๊ยไม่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 รู้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ในช่วงนี้เขาบอกมีการจับจิ้นอแมนด้ากับพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยนี่พอ
เชียร์ไหมคะเราเชียร์ไหม
เชียร์ไหมอ่ะ
โอ้เออยังไม่ได้ตามดูเลยอันล่าสุดอะ
ไม่ได้ตาม
เขางานวันเกิดอแมนด้าแล้วก็เดี๋ยวก็มีงานใส่
อ๋อ
คู่นี้พอเป็นไปได้ไหมคะสาวสาวสาวฝรั่ง
จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ครับเรื่องนี้
อ๋อ ไม่ค่อยรู้ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเชียร์อะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับหมายถึงว่าไม่ไม่ค่อยรู้อะไรครับ
เราคาดหวังอยากเห็นข่าวดีไหมตอนนี้
จริงๆก็แล้วแต่เขาอะแหละครับเพราะว่าพี่เกรทเขาก็เอ่อในทุกวันน่ะเขาก็มีความสุขอยู่แล้วมีความสุขมากในทุกๆวันครับคนนี้
ทิ้งท้ายแต่ว่าเจไม่ตั้งใจบอยเยอะ พี่บอยเหงาเหงาตลอดเลย
ก็
คุยอะไรไม่เอ่ย
ใช่ก็จริงๆอ๋อมีมีนัดกันด้วยครับก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวก็นัด <chuckles>
ค่ะโอ้ไม่ใช่หมายความว่า
เออนะดีแล้ว
ให้กำลังใจกันเยอะ
ใช่ครับแต่ว่าก็เราก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยคุยกันตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีนัดแบบแก๊งคนดีเรานี่แหละแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวไปบ้านไปไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยครับใช่
รับรู้ใช่ไหมคะ
ๆว่าความเศร้าอะไรเงี้ย
พี่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าก็ก็รู้บ้างแต่ว่าพี่บอยก็ไม่ได้ไม่ได้เล่า detail อะไรที่แบบลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้กำลังใจกันนะคะ
ใช่ ใช่แต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันเสมออยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ